คุณเคยลองตรวจสอบคลิปที่อยู่ในมือถือบ้างไหมครับ แต่ว่ามันกลับมีคลิปที่คุณไม่ได้กดถ่ายเอาไว้ และในนั้นมีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่ เจ้าของเรื่องนี้ชื่อว่าคุณมาครับ เธอเป็นฟรีแลนซ์ทำงานอยู่ในคอนโดเล็กๆชั้น 6 คุณมาได้ใช้ชีวิตเพียงลำพัง และค่อนข้างเป็นคนชอบความสงบครับ มือถือของคุณมานั้นมีไว้สำหรับทำงาน บันทึกภาพถ่ายต่างๆ เรื่องมันเกิดขึ้นคือเช้าวันนั้นครับ คุณมาได้ตื่นขึ้นมาตามปกติ เปิดมือถือเพื่อที่จะส่งไฟล์งาน แต่มันกลับมีคลิปวิดีโอใหม่ที่อยู่ในอัลบั้ม ความยาวของคลิป 24 วินาที ชื่อไฟล์ไม่มีครับ เป็นเพียงแค่ตัวเลข จากนั้นคุณมาก็เลยเปิดดูนะครับ คลิปนั้นถ่ายจากมุมสูงภายในห้อง มันเหมือนกับว่ามือถือวางไว้บนตู้เสื้อผ้าหรือไม่ก็บนเพดาน มันถ่ายติดคุณมาในขณะที่นอนหลับอยู่นั่นเองครับ แต่ว่าคุณมาไม่เคยตั้งกล้องแบบนั้นไว้เลยนะครับ และมือถือก็อยู่บนหัวเตียงด้วยซ้ำ หลังจากที่ได้เห็นคลิปนั้นคุณมาก็เลยพยายามที่จะหาเหตุผล เป็นไวรัสหรอ หรือมีใครแอบแกล้ง แต่ว่าประตูมันล็อกไว้2ชั้น ในด้านของกล้องวงจรปิดก็ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเนื่องจากคุณมาจะต้องรีบทำงานดังนั้น ก็เลยรีบลบคลิปนั้นออกไปครับ และคิดเพียงแค่ว่าคลิปนั้นมันอาจจะเป็นบั๊กอะไรก็ได้ครับ หลังจากนั้น 3 วันครับ คลิปมันกลับมาอีกแล้วฮะ และในรอบนี้มันเป็นคลิปใหม่ แถมยังยาวกว่าเดิมซะด้วย ซึ่งแน่นอนครับ ว่าคุณมาไม่ได้ถ่ายอีกเช่นเคย แต่ในรอบนี้มันถ่ายในขณะที่คุณมานั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ จากมุมด้านหลังครับ ส่วนคลิปนั้นความยาวอยู่ที่ 1 นาที ไม่มีเสียง ไม่มีคนเดินเข้าออก แต่มีอยู่จังหวะหนึ่งที่คุณมาหันกลับไปที่กล้องโดยที่ไม่ได้รู้ตัว ตอนนั้นคุณมาขนลุกทั้งตัวเลยนะครับ เพราะคุณมาจำได้ว่า เธออยู่เพียงคนเดียว และไม่มีใครถ่ายจากด้านหลังด้วยซ้ำ ยิ่งไปมากกว่านั้น คุณมาไม่ได้หันมาเลยนะครับ ในระหว่างที่ทำงานเธอจำได้เป็นอย่างดีครับ ดังนั้นคุณมาเลยรีเซ็ตมือถือเป็นตั้งค่าเริ่มต้นครับ เปลี่ยนรหัสทุกสิ่งทุกอย่าง ย้ายที่นอน เพื่อที่จะพยายามลืมสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่าง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ ทุกเช้าที่คุณมาตื่นตามปกติแล้วเนี่ยจะมีคลิปอยู่เสมอเลยครับ เป็นคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าจะถ่ายตอนที่คุณมาอาบน้ำ ถ่ายจากในตู้เสื้อผ้า ถ่ายจากนอกหน้าต่าง ทั้งที่มันอยู่ที่ชั้น 6 แถมคอนโดที่คุณมาอยู่นั้นไม่มีระเบียงด้วยนะครับ แต่กลับถ่ายจากด้านนอกได้ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชั้นที่ 6 คุณมาเริ่มโดนคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆ ดังนั้นเธอก็เลยนอนแทบไม่หลับครับ และการนอนนั้นก็แทบจะไม่ปิดไฟเลยครับ เพราะในตอนนี้เธอทำตัวไม่ถูก เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงดี สุดท้ายก็เลยต้องทิ้งมือถือเครื่องนั้นไปครับ และซื้อมือถือเครื่องใหม่โดยที่ไม่ได้ซิงค์ข้อมูลอะไรจากเครื่องเก่าเลยฮะ เบอร์ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยครับ แล้วในคืนนั้นคุณมาก็หลับได้อย่างเป็นสนิทเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ แต่ว่าตอนเช้า มันกลับมีอัลบั้มขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับชื่อว่า ยินดีต้อนรับคลิปนั้นคุณมากำลังนอนอยู่ที่บนเตียงแล้วคลิปมันถ่ายจากบนเพดานเหมือนเดิมแต่ที่แปลกมากกว่าเดิมนะครับในรอบนี้คือคลิปนั้นคุณมาไม่ได้อยู่เพียงลำพังแต่มีผู้หญิงอยู่ข้างๆนอนกอดเธออยู่ด้วย แล้วเธอก็จ้องมองมาที่กล้อง จากนั้นก็ยิ้มคุณมาได้บอกกับเราว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเธอไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนแต่มันเป็นสิ่งที่เธออึดอัดเพราะเธอยังไม่รู้เลยว่าในท้ายที่สุดเธอจะแก้ไขมันอย่างไรแล้วในทุกวันนี้เธอ ก็ยังนอนกับผู้หญิงใครบางคนแล้วทุกเช้าจะมีคลิปใหม่ๆมาโดยเสมอจนในท้ายที่สุดเธอเองเริ่มที่จะคุ้นชินแล้วครับในท้ายที่สุดเธอก็อยู่ได้โดยที่มีวิญญาณหรือผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยครับ ผมเลยหวังว่าเพื่อนๆจะไม่เจอใครบางคนที่อยู่กับคุณโดยที่คุณไม่เคยเจอหน้ามาก่อนนั่นเองนะครับทั้งนั้นที่คุณอยู่เพียงลำพังกล้องวงจรปิดจับภาพก็ไม่เจอแต่ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่ข้างตัวคุณนั่นเองครับ